สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ พบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆจากช่องส่องหวยนะครับ ช่องส่องหวยนี่ก็เป็นช่องที่จะ นำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆนะฮะ สำหรับการคำนวณสูตรนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ เราจะมาดูชุด3ตัวบนเลยนะฮะ110 หน่วยนะฮะ ก็ ชุดนี้เป็นชุดที่ นำเสนอตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะแต่ว่าตัวเลขมันใกล้เคียง กับรางวัลที่1มากเลยนะฮะเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นี่ถือว่าใกล้เคียงมากแล้วก็จะเอาสูตรนั้นแหละครับมาปรับสูตรดูนะฮะ ก็แต่ก่อนที่จะไปดู ข้อมูลนะครับ ก็ต้องมายืนยันกันตรงนี้นิดนึงนะครับว่า สูตรทุกสูตรหรือว่า ทุกวิดีโอทุกคลิปที่ช่องส่องหวยจะทำขึ้นมา ขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นข้อมูลนะฮะที่ช่องส่องหวยคิดขึ้นมาเองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้นำเอาข้อมูลของคนอื่น เข้ามาดัดแปลงหรือแก้ไข หรือว่าเอาของคนอื่นมาทำซ้ำ นะฮะ จะเป็น ข้อมูลที่คิดขึ้นมาเองทั้งหมดนะเป็น ต้นฉบับของช่องส่องหวยเองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ช่อง ไปดูที่การคำนวณนะฮะที่ห้องคำนวณกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรกันเลยนะครับนะเริ่มคำนวณนะฮะ ก็ต้อง เขียนชื่อช่องกันนะฮะช่อง ส่อง หวย สูตร3ตัว อันนี้เป็นปรับสูตรนะฮะ ปรับจากสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมไม่ถือว่าใกล้เคียงมากก็เลยเอามาปรับดูนี่นะฮะ จากสูตรนะครับนะเขียนข้อมูลของสูตรก่อนนะครับ ข้อมูลสูตรนะฮะ หลักร้อย หลักร้อยนี้ก็จะเป็น ใช้ เท่ากับ หลักแสน บวก นะ แสนบวกหลักร้อย บวก อันนี้ร้อยรางวัลที่1นะฮะอันบวกหลักร้อยของ ตัวหน้า นะฮะครั้งที่1แล้วก็บวกหลัก10หน้า10นอนะครั้งที่1นะฮะ แล้วก็บวกด้วย หลักหน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่1อันนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยนี้จะเป็นตัวเดียวเลยนะฮะ นะครับหลักร้อยนะครับมาดูหลักสิบครับ หลักสิบ ก็จะมีหลักพันนะฮะ หลักพัน บวกด้วย หลักสิบล่างนะ บวกด้วย10ล่างนะฮะ แล้วก็บวกด้วย หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักสิบ3ตัวหน้า หลักสิบของ3ตัวหน้า3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะหน้าหนึ่งนะฮะแล้วก็ ชุดหลักสิบนี้นะครับจะบวกเลขคงที่นะฮะ บวกคงที่ เป็นเลข7นะฮะ บวกด้วย7คงที่นี่นะครับ เป็นหลักสิบ มาดูที่หลักหน่วยครับหลักหน่วยนี้ฮะตามสูตรนี้ เราจะใช้เลขหลักสิบ รางวัลที่1นี่นะฮะ บวกกับ หลักสิบ2ครั้งเลยฮะหลักสิบ2ครั้ง บวกกับหลักหน่วย หลักสิบนี้ฮะ หลักสิบของ3ตัวหน้า ครั้งที่1 2ครั้งนะฮะ ก็จะเป็น2ครั้ง นี่นะครับคือสูตรนะครับหลักสิบ110หน่วยนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูเลยครับ คำนวณยังไงฮะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไป เอาข้อมูลที่เราจะคำนวณของแต่ละงวดมาดูก่อนนะครับจะเริ่มมาตั้งแต่งวดวันที่16เดือน7เลยนะฮะ16เดือน7เอา เลขที่ออกรางวัลเนี่ยนะครับผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นะครับ16เดือน7ครับเลขที่ออกรางวัลที่1ก็คือ2 4 5 3 2 4 2ตัวล่างนะครับอยู่ที่26นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1อยู่ที่9 9 5ครับนะฮะเราใช้เลขแค่นี้นะครับในแต่ละชุดนี่นะฮะ16เดือน7แล้วก็มาวันที่1เดือน8 1เดือน8นะครับหลังวันที่1ก็ได้ออก1 8 1 1นะฮะ8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัวล่างอยู่ที่5 0 3ตัวหน้าครั้งที่1ก็5 2 5นี่นะฮะ งวดต่อมานะครับก็คือวันที่16นะฮะ16 เดือน 8 16 เดือน 8 เลขที่ออกก็คือรางวัลที่1นะครับ9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัวอยู่ที่6 3 3ตัวหน้าฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็คือ6 0แล้วก็2นะฮะ ก็จะมา ดูที่ งวดประจำวันที่1 เดือน 9ครับ 1/9นะครับ5 0 6รางวัลที่1ใน506แล้วก็356นะฮะ เพิ่งจะออกไปหยกๆนี่นะฮะแล้วก็เลขท้ายก็คือ31 3ตัวหน้าครั้งที่1นี่1 3 1นะฮะ ต่อมาก็เป็นวันที่16 เดือน 9ใช่ไหมฮะ งวดต่อมาเนี่ยงวดที่จะหานี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะสูตรหลักหน่วยเนี่ยนะครับหลักหน่วยนี่มันจะบวกเลขคงที่ด้วยนะครับ บวกด้วยเลขคงที่ เป็น1นะครับนะฮะเป็นเลขคงที่ที่1นะครับก็คือเลื่อนไปอีก1แต้มหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูสูตรตามนี้เลยครับเราลองคำนวณดูนะฮะ หลักร้อยครับเราจะหาหลักร้อยก่อนนะครับ หลักแสนนะฮะ1ครั้ง แล้วก็หลักร้อย แสน1ครั้งหลักร้อยของรางวัลที่1 1ครั้ง แล้วก็ไปที่ หลัก ร้อยหน้าครั้งที่1หลักสิบหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับมันก็จะเป็น3ชุดนี้ ลองคำนวณดูครับ นะฮะ อันนี้หาหลักร้อยก่อนเลยนะครับ2บวกกับ3ได้5ครับ5บวกกับ9ได้14 14บวกกับ9ได้23 23บวกกับ5ได้28วางที่8นะครับ ตัวหลังตัวเดียวนะครับ28นะฮะวางที่หลังที่8ตัวเดียวนะครับ มาดูที่ งวดของ1 เดือน 8บ้างฮะ หลักร้อยจะมาตัวไหนฮะ เราจะหาทีละหลักนะครับ1 เดือน 8ก็คือหลักแสนเนี่ยตำแหน่งตรงๆกันเลยนะครับวิธีการคำนวณนะฮะ นี่นะครับก็คือหลักร้อยนี่นะฮะหลักแสนหลักร้อย แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่1นี่นะ ตัวหลักนี้นะจะต้องตรงกันทั้งหมด ทุกชุดเลยนะครับ 8บวก8ได้16ครับ16บวกกับ5ได้21นะฮะ21บวกกับ2ได้23ครับ23บวกกับ5ได้เท่าไหร่28 28วาง8เลยครับ มาดูนะฮะดูว่างวดก่อนมันนู้นนะฮะ ก็จะตรงกับที่8นี้ใช่ไหมฮะ หลักร้อยนะครับ มาดูงวดต่อมานี่ฮะก็คืองวดนี้นะฮะก็จะตรงที่8นี่นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะตรงกันอยู่นะครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับ วันที่16หลักนี้นะครับหาหลักร้อยนะครับเป็นหลัก แสนบวกกับหลักร้อย ตรงกัน5หลักนะครับ แล้วก็ ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ก็ลองมาคำนวณกันดูครับ9บวก8ได้17ครับ17บวกกับ6นะฮะได้23 23บวกกับ2ได้25ครับ25นะฮะชุดนี้ ถูกต้องครับลงที่5ครับ ตัวนี้แหละครับที่มันพลาดไปของงวดที่ผ่านมานะฮะ5มันไปอยู่ที่หลัก10นะฮะมันก็จะมี5อยู่นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับที่ เรา แปลงออกมานี่นะฮะ ที่เราแก้ไขนี่นะครับสูตรเดิมมันจะตรงเลยนะฮะมันจะ ลงที่3เลยนะฮะ แก้ไขมาแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ มาดูต่อครับของงวดประจำวันที่1เดือน9ครับข้อมูลนะฮะจะหา1เดือน6ของงวดนี้เลยไอ้16เดือน9ของงวดนี้เลยครับ หลักแสนครับ บวกหลัก ร้อย แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่1ครับ นี่นะ คำนวณชุดนี้นะครับ5บวก3ได้8ครับ8บวก1ได้9 9บวก3ได้12 12บวก1ได้13ครับ ก็วางที่3ไปเลยครับ หลักร้อยนะฮะของงวดนี้นะครับจากสูตรนี้นะฮะ หลักร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาหาหลัก10กันเลยฮะ ก่อนที่จะไปหลักหน่วยเราหาตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะ มาดูสูตรของหลักสิบนะฮะ นี่นะฮะสูตรหลักสิบก็คือหลักพัน บวกหลักสิบล่าง นะแล้วก็บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1แล้วก็บวกคงที่ฮะ ดูที่สูตรเลยนะครับ ดูข้อมูลสูตรแล้วเราก็มาลองคำนวณดูนะฮะดูของจริงเลยครับ ก็จะไปที่หลัก พันนะฮะหลักพันก็คือตัวนี้ฮะ นี่ฮะหลักพันครับ แล้วก็ไปที่หลัก10ล่าง นะฮะ แล้วก็ ร้อยหน้าครั้งที่1แล้วก็10หน้าครั้งที่1อันนี้เป็นสูตรเดิมเลยนะฮะที่เคยทำไว้ดูนี่นะฮะ นี่ครับ คำนวณครับ5บวกกับ2ได้7นะครับ7บวกกับ9ได้16นะครับ16บวกกับ9ได้25ครับเนี่ยจะตรงกันเลยนะฮะใส่เลยไปนะฮะ4 5ตัวหลังนะครับตัวเดียวนะฮะ5ครับ มาดูงวดต่อมานะครับ งวดนี้นะฮะก็หลัก พันหลัก จะต้องตรงกันนะครับหลัก10ล่างแล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่1หลัก10หน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ คำนวณเลยครับ1บวกกับ5ได้6ครับ6บวกกับ5ได้11นะครับ11บวกกับ2ได้13ครับ3ครับวางที่3เลยครับ ชุดนี้มันจะบวกต่อไป อีกนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะบวกที่7นะฮะ ตัวบนนี้ไม่ได้บวกเลยนะฮะ7ตัวนี้ก็บวกด้วย ใช่บวกด้วย7นะฮะเอาบวกด้วย3นะฮะตัว3นะครับโทษทีนะฮะ บวกด้วย3นะครับ อันนี้ ชุดหลัก10นี่นะฮะก็จะเป็น จุด8นะฮะ ก็จะเป็น8นะฮะอันนี้3บวก3ก็จะได้6นะ งวดต่อไปครับสูตรตัวเองทำนี่ก็งงเหมือนกันนะฮะ หลักพันครับ หลัก10ล่างนะครับแล้วก็หลักร้อยแล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะอันนี้คือหาหลัก10นะครับ4บวกกับ6ได้10ครับ10บวกกับ6ได้16ครับวางที่6เลยฮะ ก็ต่อไปอีก3นะครับ เลขคงที่ที่3นะฮะ หลัก10อันนี้น่าจะเขียนผิดใช่ไหมฮะ เลขคงที่ เลขคงที่ตัวนี้เดี๋ยวดูกันนะฮะ มันเป็น3หรือเท่าไหร่แน่3อาจจะเป็น3มาถูกแล้วนะฮะ3ครับเป็นตัวนี้นะฮะ3นะครับเดี๋ยวแก้ไขตัวนี้ก่อนนะฮะ3นะฮะ ตัวนี้ก็คือ3บวกกับ6ได้9ครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับ งวดวันที่1เดือน9เนี่ยของงวดใหม่นี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นหลัก พัน หลักสิบบน หลักร้อย สามตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่1ครับ หาหลักสิบนะฮะชุดนี้นะฮะ6บวกกับ3ได้9ครับ9บวกกับ1ได้10นะ10บวกกับ3ได้13ครับ13ระวังที่3นะครับ แล้วก็บวกต่อไปอีก3แต้มนะฮะ เลขของที่ที่3นะฮะมันก็จะเป็น6นะครับ3กับ6นะฮะหลัก10นะครับ ได้ครบแล้วครับ ไม่ได้ครบนะฮะได้2ตัวแล้วนะครับก็คือหลัก10กับหลักร้อยหลักร้อยกับหลัก10ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยนี้เราจะใช้สีแดงนะฮะ สีจะได้แตกต่างจะได้ดูได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ นี่นะครับมันก็จะเป็นหลัก10 2ครั้งนะฮะ แล้วก็มาบวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครั้งที่1นะฮะ2ครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่มาดูนะครับว่าบวกยังไงนะฮะ ก็คือตัวนี้ฮะหลัก10บนนี่นะฮะบวกกัน2ครั้งครับ แล้วก็ เป็นหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง เนี่ยสูตรเดิมนะฮะ ก่อนที่จะบวกนะครับก็จับให้มันเป็นเลขตัวเดียวก่อนนะครับคือ2บวก2ได้4ครับ ชุดนี้จะได้4อันนี้ก็ได้8นะฮะ9บวก9ได้8มันก็จะเหลือ4บวกกับ8นะ4บวกกับ8ได้12ครับวางที่2ครับ ตัวหลังตัวเดียวนะฮะ แต่ชุดนี้มันจะบวกเพิ่มอีก1แต้มฮะเป็น3นะฮะ นี่นะฮะตามสูตรนะครับ ครบแล้วเดี๋ยวเรามาจับสูตรนี้เลยนะฮะ รวมสูตรกันนะ รวมเลขกันเลยนะฮะ110หน่วยนะครับจาก8 5 2นะครับชุดแรกนะครับ8 5 2 8 5 3ครับ8 5 3นะฮะ ชุดต่อไปก็คือ8 8 2ฮะ8 8 2แล้วก็8 8 3นะฮะ มาดูผลครับ ของชุดนี้นะฮะ เลขที่ออกก็คือ852ใช่ไหมฮะ852ครับ นะ881 852 852ตัวนี้มันเข้าตรงๆครับชุดนี้ นี่ฮะ ถูกตรงๆนะฮะ มาดูงวดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปของหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยหลักหน่วยนะครับที่ยังไม่ได้หานะฮะ เรามาหาหลักหน่วยของงวดประจำวันที่16 เดือน 8นะฮะใช้ข้อมูลของ1 เดือน 8นะฮะ นี่นะครับเป็นหลัก10บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้ง ชุดนี้สีแดงนะครับตามสีแดงนะครับก่อนที่จะบวกไอ้2ครั้งนี้ให้เป็นครั้งเดียวก่อนนะครับก็คือ5บวก5เป็น10ครับวางที่0นะฮะ2บวก2ได้4ครับวางที่4ครับ มันจะได้4กับ0 2ตัวนี้นะฮะ บวกกันแล้วมันก็คงได้4นี่นะฮะก็วางที่4เลยครับแล้วก็บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะฮะตามสูตรบนนี่นะฮะ เลขคงที่4กับ5นะฮะเป็น4กับ5นะครับ ครบแล้วจับคู่ตัวนี้ดูฮะ8 3 4ครับ ชุดที่1นะฮะชุดที่2ก็8 3 5ชุดที่3 8 6 4แล้วก็8 6 5มาดูผลครับของงวดประจำวันที่16เดือน8เลขออกอะไรฮะ16เดือน8นะครับ9 9 4 8 6 5ครับ เข้าที่ ชุดนี้ครับ865นะฮะ เห็นไหมฮะเข้าชุดนี้ มาดูงวด ต่อไปเลยครับ ข้อมูลของ16เดือน8นะฮะ ใช้ หาหลัก10นะฮะ หาหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็คือตัวนี้ครับ หลัก10บวกกัน2ครั้ง แล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง นี่แหละครับ ก่อนบวกก็คือทำอย่างที่เคยทำนะครับก็คือ บวกจาก2หลักนี้ให้เป็นหลักเดียวนะครับ6บวก6เป็น12วางที่2ครับ ตัวนี้นะครับ0บวก0ก็ได้0นะครับมันก็จะได้2บวกกับ0ก็คือ2ครับวางที่2ครับ บวกต่ออีก1แต้มเป็น3นะครับเป็น2กับ3นะครับชุดนี้นะฮะ แล้วก็จับคู่เลยครับเมื่อหาได้ครบหลักร้อย10หน่วยแล้วก็จับคู่กันได้เลยครับชุดนี้ มันก็จะได้5 6 2ครับ5 6 2 5 6 3 5 6 3นะ แล้วก็5 9 2 5 9 2 5 9 3ครับ เรามาตรวจสอบข้อมูล นะของผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน9งวดที่ผ่านมานะฮะเลขที่ออกก็คือ506 356จุดที่ตรงนี้นะครับ6563ครับมันเข้ากลับกันฮะตัวนี้ฮะ เห็นไหมตัวนี้แหละครับสูตรที่ปรับมาเนี่ยก็คือ563ตัวนี้นะ ของเดิมของงวดที่ผ่านมาเป็น963นะฮะปรับสูตรตัวนี้ครับบอกให้ สมาชิกได้เข้าใจกันตรงนี้นะครับมาดูต่อครับ ของงวดต่อมานี่นะฮะคืองวดวันที่16เดือน9จะมาตัวไหนครับหลัก10หลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยก็สูตรเดิมนี่แหละครับก็คือ นี่ฮะ เป็น10ของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็หลัก10ของ3จนหน้าครั้งที่1นะฮะ บวกกัน2ครั้งเหมือนกัน อันนี้ก็คือ5บวก5ได้10ก็วางที่0เลยครับ3บวก3ได้6วางที่6ครับ มันก็จะได้แล้วนะครับเป็น6นะ6บวกกับ0ได้6วางที่6ครับแล้วก็7นะฮะ ได้6กับ7ได้ครบ110หน่วยแล้วเราก็จับคู่เลยครับ3 3 6ครับ3 3 6นะ3 3 7นะ3 3 7 3 6 6นะ3 6 6 3 6แล้วก็7นะ3 6แล้วก็7นี่ฮะ เป็นหน้าตาของงวดประจำวันที่16เดือน9นะครับ นี่ฮะ เลขของ16เดือน9มาตัวนี้เลยฮะ ได้ตามนี้16เดือน9นะฮะ มันก็จะได้เลข3 3 6 3 3 7แล้วก็3 6 6 3 6 7ครับ นี่นะฮะ งวดนี้เลยครับ ประจำวันที่16กันยานะฮะ68ครับนะ ช่องส่องหวย จัดให้ครับ นี่เลยครับ สำหรับงวดใหม่นี่3ตัวมาตัวนี้ฮะ อันนี้แค่ ทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะครับไม่ได้ การันตีหรือว่า ยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับว่าเลขตัวนี้จะมีโอกาสมาไหมนะฮะถ้าชอบก็ลองไป หากันดูนะครับหรือว่าจะปรับก็ได้นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนตัวไหนเนี่ยฮะ อย่าง3 อย่าง3 3 6นี่นะก็จะเป็น3 6 3อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือจะ6 3 3ลองกลับกันดูนะฮะ เนี่ยเพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็ยังกลับเข้ากลับนี่นะฮะ เป็น3 6 5ใช่ไหมฮะงวดที่ผ่านมานะฮะ3 5 6นี่นะฮะ อาจจะกลับอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะ3 7 3หรือว่า7 3 3นี่ฮะ6 3 6นะหรือว่า เป็นเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเป็น7 3 6หรือ7 6 3แต่ก็ลองกลับกันดูนี่นะฮะ ลองทำกันดูนะฮะ ช่องส่องหวยก็ ทำหน้าที่แค่เอามาสูตรมาคำนวณให้ดู แล้วก็ท่านก็เอาไปพิจารณากันดูนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้ก็พิจารณากันให้ดีนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับมันก็มีช่องทางของมันอยู่นะฮะว่าสูตรจะเดินดีหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่านี่ก็หรือว่าท่านจะซื้อถูกหรือเปล่านะจะเสี่ยงถูกหรือเปล่าอยู่ที่ท่านพิจารณานะฮะ เราก็ทำหน้าที่แค่นำเสนอมาให้ท่านดูตอนนี้แหละฮะ ก็นี่แหละครับ สูตรนะฮะ ก็คงจะ มีแค่นี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะก็คงจะพบกันสูตรหน้านี่ว่าจะมีตัวไหน มาให้ดูอีกนะครับก็จะมี หลากหลายไปนะครับสำหรับการคำนวณสูตรนี้นะฮะ อาจจะมีหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบอีกชุดหนึ่งที่ทำมาให้ดูนี่น่าจะเป็นสูตร ตัวเดียวเลยนะที่ทำไว้แล้วนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไปนะครับใน คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็ต้องมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสูตรทุกสูตรของช่องส่องหวยที่จะทำขึ้นมานี้นะฮะ เป็นนะข้อความหรือว่าเป็นข้อมูลที่ช่องส่องหวยจัดทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะฮะ เป็นข้อมูลต้นฉบับ คิดขึ้นมาเองทั้งหมดนะฮะเป็นสูตรของช่องส่องหวยเลยนะฮะไม่ได้นำข้อมูลนะของ คนอื่นคนใด มาดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ จึงขอยืนยันไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ